ผมรับ feedback มาผมก็อยากให้เล่นสนุกกันทั้งคู่อะพี่เพราะว่า ถ้ามันโกงมันเวอร์ไปผมก็พยายามปรับตลอดเลยเพราะว่ารถตำรวจบางที คือถามว่าทำไมบางจังหวะมันรู้สึกมันแรงจังนู่นนี่นั่นผมมองว่ารถประชาชนบางคนก็แรงแรงแบบแรงมากเลยพี่บางคนทิ้งเป็นทุ่งเลยมันบางคนตามไม่ทันจริงๆครับบางทีคอมโบแดงตามไม่ทันเลยอะ ผมว่าเรื่องนี้มันพูดยากอะด้วยแบบถ้าพูดตรงๆก็บางคนคอมแรงบางคนคอมช้าอย่างเงี้ยมันก็มีผลอีก
บอกแล้วระบบจูนไงสัตว์ไม่เชื่อกู
มันแรงจริงพี่เรา
บอกแล้ว
รถตำรวจบางคันอย่างเงี้ยบางคนขับไล่ไม่ได้แต่บางคนขับตรงๆก็แรงอะไรเงี้ยก็มี ครับมีใครอยากเสนออะไรไหมครับไม่ต้องเกี่ยวกับ gameplay ตรงนี้ก็ได้หรือแบบอยากจะเสนอแนวทางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือลองเสนอมาได้เลยครับผม
ผมอยากรู้เรื่องตึกปูนอ่ะ
ตึกปูน
คือมันเป็นของงานดำแต่อยู่ในพื้นที่ไร้กฎหมาย
อันไหน ใช่ครับ
นั่นหมายความว่ามันเป็นงานดำที่ค่อนข้างฟรี
ใช่
แล้วมันสามารถสมมุติในกรณีที่เขาตีกันไม่มีเห็นมีเขียนกำกับว่าห้ามคุมถูกไหม
ใช่ครับ
เกิดผมยกโอเวอร์ไปตีหมด แล้วใครมาตีผมก็เป็นเรื่องเพราะว่ามันไม่ใช่กิจกรรมนะครับ
อ่าใช่
อย่างนั้นได้ไหม
นั่นหมายความว่าใครที่มาตีผมผมก็เปิดได้เลยนะ
ใช่อันนั้นก็ได้เลยครับคือที่ผมคุย
แล้วมันต่างจากการคุมยังไงครับ
มันจริงๆมันเขียนว่าห้ามมีการคุมแต่สุดท้ายผมมองว่ามันสุดท้ายแล้วใครเยอะกว่ามันก็ได้ไปแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องตรงนี้มากกว่า
ก็คือใครพร้อมกว่าก็ได้ไป
ใครพร้อมกว่าก็ได้ไปครับตรงนั้นคือเขาอยากจะให้แบบซัดนัวไปเลย ถามว่าฟรีมากมันก็ฟรีแหละครับตามนั่นแหละที่พี่ได้ลองจกลองอะไรกันเลย
เอาอย่างนี้ผมโดนสมหญิงฆ่าผมก็กลับมาเอาเรื่องได้เลย ถูกไหมสมมติ
มันอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดการยังไงเลยครับสุดท้ายแล้ว
โอเค
ถ้าเราจะมีอันเราไม่แสดงตัวก็ได้ไงตรงนั้นใช่ไหมครับ อืม
โอเค
การไม่แสดงตัวก็หมายความว่าเขาเป็นบอมใส่ชุดธรรมดามา
อะไรอย่างนั้นก็ได้ก็ถ้าเขาใส่ชุดแก๊งแล้วเปิดผมมองว่ามันก็ดูแบบ อย่างนั้นหรือเปล่าถูกไหม
ดูก็ดูมาเปิดกันแล้วถ้าสมมุติว่าเราไปรู้ชื่อเขาอย่างนี้ล่ะแล้วรู้ว่าเขาอยู่แก๊งไหนก็
ก็เอาได้เหมือนเดิม
ทำตาม story ในเมืองได้อยู่ดี
อันนั้น ก็แล้ว ก็แล้วแต่อันนั้นก็แล้วแต่จะจัดการกันเลยครับผม เพราะมันนั่นแหละมันแค่ว่าห้ามคุมอย่าว่าหาผลประโยชน์จากตรงนี้อะครับนึกภาพไหมครับปล่อยเช่าลูปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
โอเคครับ
นั่นแหละก็คือ
แล้ววันที่ผมถามได้ไหมพี่เด็ก
ครับผม
สมมติถ้าตายในตึกนั้นอ่ะหมอส่งไหนส่งสนหรือโรงพยาบาล
ณจุดนั้น อืม
น่าส่งโรงพยาบาลปะ
ผม จริงๆ
เออ
จริงๆควรส่งโรง
มันต้องส่งโรงพยาบาลเพราะ
มันต้อง
บาลนะ
มันเป็นพื้นที่ใช่มันเป็นพื้นที่นอกกฎหมายอ่ะ
ส่งโรงพยาบาลไหมอ่ะ
ผมมองว่ามันจะเอาไปส่งเออใช่ส่งโรงพยาบาลไม่ได้เอ้ยไม่
ต้องโรงพยาบาลต้องโรงพยาบาล
เดี๋ยวบางทีหมอไม่รู้ไง
ส่งสนไม่ได้เอาได้งั้นเดี๋ยวผมพยายามให้
เพราะบางทีแบบ
เพราะว่าจริงๆมันเป็นจุดสุ่มเสี่ยงก็จริงแต่ว่ามันคือพื้นที่นอกกฎหมายนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็ตามนั้น
จริงๆ <coughs> ผมอยากเสนออีกอย่างอะเรื่องตึกปูนอะ
ครับพี่
คือถ้าทำงานดำอะผมอยากให้ออกกฎไปเลยว่าห้ามเข้าตึกปูนไปเลยอะ
อ๋อหมายถึงว่าห้ามลากเข้าถูกไหม
อันนี้เคสที่ผมทำเมื่อคืนที่ผมทำให้ดูไม่รู้ตำรวจอยู่หรือเปล่า
พี่ต้าเล่า ให้ฟังหน่อย
พอผมจบปูนแล้วผมโดนไล่ผมก็วิ่งเข้าตึกปูนอย่างเดียว
ยังไงครับ
เขามาเขาก็โดนเพื่อนผมอ่ะสุดท้ายเขาจับผมไม่ได้ต้องปล่อยผมด้วยซ้ำเมื่อคืนอ่ะผมโดนล็อกอยู่ในรถอ่ะเพื่อนผมบอกต้องปล่อยอ่ะเขาก็ต้องปล่อยอ่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ไร้กฎหมายแล้วอ่ะเขาอยากได้ศพเพื่อนเขาคืนเขาก็ต้องปล่อย
ก็ อ่า
คือที่อยากให้ออกกฎอะ
ผมเลยมองว่าแบบเนี้ยมันตำรวจจะเล่นไม่ได้หรือเปล่าถ้าเผื่อผมขับเข้าตึกปูนทุก
ใช่
อ๋อ
ครั้งคือผม
คือตอน
อ่า
ขับเข้าไปในพื้นที่ไร้กฎหมาย
นี้ มันอาจจะมีแค่โอเวอร์ทำแต่ถ้าเกิดมันทุกแก๊งอยู่ๆเขาทำบ้างล่ะ
ทำทุกแก๊งถูกไหม
ตำรวจเขาจะไม่ได้เล่นไง
อ่า ครับไม่คือ
ควรออกกฎไปเลยอะถ้าทำงานดำไม่ควรเข้าตึกอะ
ตอน ใช่คือก่อนหน้านี้พี่ผมต้องบอกก่อนว่าตำรวจอะไม่มีเกราะไม่มีโอ้โหเพนแทบจะไม่มีใช้กันเลยมั้งคือมันไม่มีของพร้อมที่จะเล่นนะพี่แต่ตอนเนี้ยคือตำรวจมีลูกซองแล้ว damage กระบองก็ปรับขึ้นมาแล้วผมมองว่าตรงนี้ให้เป็นเรื่องแบบว่าให้เขารับผิดชอบกันเองเลยก็ได้ครับ
ได้
เพราะว่านั่นแหละถ้าลากมันก็ต้องมีการปะทะกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมนะว่าต้นคดีสามารถโดนยิงจากรถแล้วลงไปจับได้เลย
ก็คือสามารถยังโดนบัมโดนอะไรได้อยู่คือเข้าปั๊บก็คือโดนบัมแล้วจับได้เลย
ล็อกมือแล้วจับได้เลย ใช่ ใช่บัมแล้วยิงได้เลยใช่แต่ว่าถ้ามีเพื่อนมีการลงปะทะอะไรเงี้ยก็จะมีการประกาศเคอร์ฟิวชัดเจนถ้ามีการลงก็ตามนั้นเลย
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่า ลากเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนที่อยู่ที่ตึกนั้นอ่ะปะทะตำรวจแล้วแพ้ล่ะ คนที่จะโดนดำเนินคดีจะเป็นแค่ต้นคดีใช่ไหม
ก็เอาต้นคดีแค่ต้นคดีพี่ใช่เพราะว่าตำรวจจะเอาแค่ต้นคดีออกครับถ้าจบ ถ้าตำรวจยกเลิกเคอร์ฟิวใช่ใช่ถ้าตำรวจยกเลิกเคอร์ฟิวไม่ว่าจะเป็นแก๊งแพ้หรือว่าตำรวจแพ้ก็คือต้องปล่อยศพทุกกรณีก็คือศพต่อให้แบบว่ามีการกักศพอะไรกันนั้นก็คือปล่อยครับห้ามยุ่งเลย
ก็คือเหมือนตีในเลเบล
แต่ถ้าระหว่างเคอร์ฟิวหรือมีการปะทะกันอยู่จะปล้นจะอะไรกันอันนั้นได้หมดเลย
โอเค
โอเคครับถ้าประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวถ้าตำรวจแพ้หรือแบบแก๊งแพ้แล้วก็คือตำรวจออกเลยเอาแค่ต้นคดีไปแค่นั้นครับ แต่ถ้าระหว่างเข้าไปแล้วต้นคดีโดนจับออกมาแล้วแล้วมีการปะทะกันอยู่อันนั้นตำรวจก็สามารถทำได้นะพี่ก็คือเอาต้นคดีมาทำคดีได้เลย แต่ส่วนไอ้ตรงนั้นจะออกกันได้หรือไม่ได้ก็ให้เป็นนั่นเรื่องของหน้างานแล้วกัน
แต่ตำรวจไม่มีสิทธิ์จับคนที่อยู่ที่นั่นมาทำดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ จับไม่ได้ครับห้ามล็อกมือก็คือถ้าใช่ถ้าจะยิงล็อกมือได้แค่ต้นคดีนั่นแหละพี่ก็ถ้าจะล็อกมือก็ได้แค่ต้นคดีคือบั๊มยิงให้ตกรถแล้วลงไปรวบแล้วรีบเอาขึ้นรถอะไรประมาณเนี้ยอะได้แต่ถ้ามันมีการตำมี
ห้ามล็อกมือด้วย อืม
ฝั่งประชาชนหรือแก๊งมาช่วยกันบั๊มตำรวจโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตำรวจสามารถยิงจากบนรถได้ให้ตกรถแต่ถ้าคนที่ on foot อยู่แล้วตำรวจยิงไม่ได้
เอาแล้วถ้าเกิดเช่นถ้าสมมติไฟท์กันที่ตึกปูน
ตำรวจจะยิงได้ก็ต้อง on foot เหมือนกัน
ตำรวจเอาต้นคดีไปละ
อ่า
แต่ว่ามีตำรวจ
ครับ
4-5 คนหนีไม่ได้
อ่า
แล้วแก๊งเนี่ยกักศพตำรวจไว้ไม่ให้ตำรวจเอาศพไป โดยที่ยื่นข้อเสนอที่ว่าเอาต้นคดีกลับคืนมา
อือฮึ
ปล่อยให้ปล่อยต้นคดีออกมาแล้วเอาศพตำรวจคืนไปได้อันนี้
ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะคืนให้ไม่ได้พี่ถ้าตำรวจเอาไปทำคดีแล้วอะ
ถ้าตำรวจไปทำคดีแล้วคืนไม่ได้ด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่ามันเป็นการเคอร์ฟิวอะ
แล้วอย่างนี้ศพตำรวจเข้าตู้เลยนะ
ก็ตามที่ผมบอกพี่ถ้าเราประกาศยกเลิกก็คือเหมือนว่าต้องคืนศพอะ
อ๋อถ้าประกาศยกเลิกก็ต้องคืนศพ
เพราะใช่เพราะเขาเจตนาก็คือที่ผมบอกกับตำรวจก็คือ หลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุดจับต้นคดีได้ก็ออกได้ก็ออกอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ถ้ามันเป็นเหตุที่ลง on foot กันหมดแล้วมันออกไม่ได้ก็ปะทะตามนั้นเลย
โอเค
นะครับ
เออหนูถามได้ไหมครับ
ครับผม
ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าที่พี่บอกว่ามันจะต้องแบบ คือจับต้นคดีโดยการที่ว่าล็อกมือใช่ไหมแต่ทีเนี้ยถ้าต้นคดีไฟอยู่แบบถือปากฉลามชัดเจนถือไม้ชัดเจนแล้วอยู่ๆคุณตำรวจมาล็อกแขนอันนี้มันถือว่าเป็น
ใช่ครับ
breaking role play ไหม
อืมจริงๆไม่ผมมองว่าล็อกได้ครับแต่ว่าต้องล้มอะ
แล้วถ้าเพราะว่าเมื่อกี้
แต่ ต้องรู้ตัวนะครับว่าต้องคนนั้นเป็นต้นคดีตำรวจต้องมั่นใจว่าต้องเป็นต้นคดี
อ่าอันนี้เข้าใจครับอันนี้หนูถามในกรณีที่เพราะว่าเมื่อกี้พี่เด็กบอกว่า เออสามารถแบบล็อกต้นคดีได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยสงสัยว่าถ้าสมมติเป็นการแบบนั้นมันจะถือเป็นการแบบ breaking role play หรือเปล่า
ก็คือต้องยิงให้ล้มยิงให้ล้มแล้วถึงล็อกได้
ถ้าแบบ ใช่ก็ยิงให้ล้มถึงจะจับได้
ใช่ ก็ใช่ครับต้องยิงให้ล้มแล้วก็ล็อกแล้วจับมาได้เลยอันนี้ผมว่าไม่ถือว่าเบรกครับ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้
เพราะว่าผม บอกแล้วว่าคือแค่ต้นคดีคนเดียวหรือสองคนก็แล้วแต่
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่เด็กพูดใช่ไหมคือพี่เด็กบอกว่าสามารถเข้าไปจับล็อกมือได้เลยแต่ว่าก่อนหน้านี้คือพี่เด็กไม่ได้พูดในเรื่องของการยิงล้มเข้าใจตรงประโยคตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ เข้าใจเข้าใจครับคือที่ผมบอกก็คือหมายถึงว่าบัมป์และยิงจากรถอะลงได้เลยหมายถึงว่า ยิงจากให้ตกจากรถแล้วลงไปจับได้เลยเพราะว่าตกจากรถมันต้องล้มอยู่แล้วถูกไหมแค่ว่าผมอาจจะอธิบายไม่เคลียร์ก็คือนั่นแหละจะจับได้ก็ต่อเมื่อเขาล้มเท่านั้น
อ่า
ล็อกมือได้ต่อเมื่อเขาล้มแล้วก็ล็อกได้เฉพาะต้นคดีครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ มีอะไรเสนออีกไหมครับ
พี่แดกครับผมขออนุญาตถามครับ
ครับครับ
ไอการปะทะกับตำรวจนี่คือตำรวจสามารถใช้ลูกซองได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเป็นพื้นที่เลเบลเคอร์ฟิวประกาศเคอร์ฟิวชัดเจนตำรวจสามารถใช้ลูกซองได้เลยครับ
แล้วแบบมีจำกัดไหมครับว่ายศอะไรหรือว่าได้กี่กระบอกหรือว่ากระบองกี่อันอะไร
อันนี้ อันนี้ ไม่ได้จำกัดครับเพราะว่าจริงๆตำรวจควรจะมีของพวกนี้อยู่ในแบบทุกคนอยู่แล้วที่อยู่ในหน่วยงานแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดู feedback ก่อน ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นอะไรยังไงถ้ามันมีเยอะไปหรืออะไรไงก็อาจจะ fix เรื่องจำนวนให้ได้ครับ
หรืออาจจะแบ่งเป็นเฟสว่าเฟสนี้ใช้
ว่า ว่า feel แบบงานดำอาจจะใช้ลูกซองได้ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเคสอุ้มอาจจะใช้ได้เยอะกว่าอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวผมขอเก็บ feedback อีกสักหน่อยละกันส่วนใครอยากเสนออะไรลองมาดูได้ครับไม่ว่าจะเป็น gameplay เกี่ยวกับหน่วยงานหรือจะแบบ gameplay ในเมืองอะไรเงี้ย ว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะมีหลายๆอย่างเลยครับผมว่าอัปเดตน่าจะอัปเดตโดยเดือนนี้กับเดือนหน้า
แล้วเรื่องประชาชนที่แอบใส่ชุดแก๊งเหรอครับ <coughs> อันนี้คือจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เลยหรือว่าจะมีกฎมารองรับทีหลังไหม ฮัลโหลกูคุยกับใคร
ผมฟังอยู่ครับคือที่คุยกันเหมือนว่าแบบอยากให้เป็น story เกี่ยวกับในเมืองกับแก๊งกับคนไปเลยอะไรเงี้ยดีกว่าครับ
โอเคครับ
ครับผมก็คือแบบเหมือนจัดการได้เองส่วนเร็วๆนี้ ถ้าเป็นตอนนี้ค่าส่วนเร็วๆนี้ก็ ปล้นกับอุ้มก็คิดว่าน่าจะใกล้ๆแล้วครับจะมาแล้ว
มีระบบนะไอ้ที่บอกว่าให้ปล่อยเป็นไปสมมุติว่าถ้าปล้นมาเขาใส่ชุดถูกแก๊งเนี่ยไปปล้นอ่ะมันก็ต้องเคลียร์กันเองหรอก
ใช่ครับ
เขาใส่เป็นหลายๆแก๊งอ่ะ
ผมกำลังคิดอยู่ถ้าเกิดเป็นแก๊งมันยังผมยังพอเข้าใจภาพแต่เป็นประชาชนเนี่ยคือตัวเขาก็ไม่มีบัตรแก๊งแต่ไปใส่ชุดแก๊งมันก็
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเพื่อนผมอันนี้ผมใส่ให้ใส่ชุดโอเวอร์หมดเลยนะ เพราะผมไม่มีปัญหากับเขานี่สมมติผมมีเพื่อนอีก10 คนผมใส่ชุดโอเวอร์หมดเลยเพื่อผมพาไปเล่น airdrop ด้วย
เพราะว่าในนะตอนนี้ระบบปล้นมันยังไม่มีใช่ไหมเราไม่สามารถแบบไปเช็คในตัวเขาได้
ถูกไหมว่ามีบัตรแก๊งไหมนู่นนี่นั่น โอเค แต่ผมขอเก็บตรงนี้ไว้หน่อยละกันเดี๋ยวคืนนี้ผมอัปเดตให้ว่าสุดท้ายแล้วยังไงคือผมขอถามความคิดเห็นละกันแต่ละคนที่เป็นแก๊งคืออยากให้มันเป็นกฎขึ้นมาใช่ไหมครับ เป็นกฎค่าปรับหรือว่ายังไง
ผมว่ามันควรที่จะมีค่าปรับอะเพราะว่า ถ้าเรามองในอนาคตอะถ้าปล้นจะเข้าแล้วใช่ไหมพี่ลองมองอะถ้าสมมติว่ามีใครก็ไม่รู้ว่ามาใส่ชุดแก๊งหนูอะแล้วไปปล้นโอเวอร์อย่างเงี้ยแก๊งหนูคือรับผิดชอบนะไม่ใช่ประชาชนคนนั้นอะ คือแก๊งหนูสวยนะถึงหนูจะบอกว่าเอ้าคนนั้นไม่ได้อยู่ในแก๊งหนูซะหน่อยแล้วพี่เขาจะเชื่อไหมอะไรเนี่ย
คนโดนไม่ได้มองหน้าตานะคนโดนมองสูตรนะ
ใช่ หนูคิดว่ามัน น่าจะมีกฎหรือไม่ก็ค่าปรับอะไรที่มัน
คือสำหรับโอเวอร์อะถ้าพูดสำหรับส่วนตัวนะโอเวอร์เล่นได้ครับโอเวอร์ไม่ติด เข้าทางด้วยจะได้หาตีง่ายแต่แก๊งอื่น
แก๊งที่แบบสายชิลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ต้องถามแก๊งอื่นมากกว่าครับว่าเขาไหวหรือเปล่า
คิดว่าไงกันครับอยากให้ มีถูกไหมแต่ละคน
หนูว่าควร
จะมีนะคะจริงๆ
ใช่
ให้มีกฎรองรับอะครับ
ถ้าเขาแต่งตัวเป็น MC ไปพวกผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ ประมาณนั้น
เพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องจริงๆคนที่เป็นแก๊งเขาต้องรับผิดชอบแทนคนที่โดนอยู่แล้วอะ
ใช่ เผลอๆอ่ะเผลอๆถึงแก๊งจะรับผิดชอบอะไรไปเขาไปเรียกร้องอะไรจากประชาชนมันได้กลับมาไม่เท่ากับที่เสียไปหรอกพี่หนูว่า
อ่าฮะได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เรื่องนี้เดี๋ยวจัดให้
ชุดหน่วยงานประกาศไปแล้วครับว่าห้ามใส่
ครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับของผมหมดแล้วส่วนของผม
อ๋อแล้วเรื่องเข้าตู้อะครับจะมีเวลาไหมหรือว่าจะ
ที่ผมคิดนะพี่ถ้าเป็นแก๊งที่มี story กัน ตอนเนี้ยหมายถึงถ้ามีเคสอุ้มมาจริงๆก็มันจะมีเวลา fix ไว้นั่นแหละว่าห้ามออกแต่หมายถึงถ้าตอนเนี้ยมันยังไม่มีเคสอุ้มถ้ามันมีการตีกันนู่นนี่นั่น ผมมองว่าผมอาจจะไปบีบกับหมอให้ก็ได้ว่า เพราะคนที่เข้าตู้อะชุดแก๊งอะไรมันชัดเจนอยู่แล้วผมมองว่า ก็อาจจะแบบ นับเวลาเอาแล้วก็ค่อยปล่อย
อืม
แต่ว่าจริงๆไอ้พวกผมว่าเคสอุ้มมันใกล้จะมาแล้วอ่ะไอ้เคสอุ้มห่ออะว่าตรงนี้น่าจะมาแบบจะ ปิดรอยรั่วตรงนี้ได้
แล้วก็คือต่อไปก็คือเข้าตู้ไปก็คือจะมีเวลาอัตโนมัติเลยเหมือนติดคุกไหม
ประมาณนั้นครับคิดว่าน่าจะประมาณนั้น
ถ้างั้นรอตอนนั้นเลยก็ได้นะผมว่าตอนนี้ก็ปล่อยแบบนี้ไปก่อนก็ได้ครับ
ได้ได้พี่
ผมว่าคงไม่มีใครอุ้มกันหรอกนอกจากโอเวอร์
อ๋อแล้วหนูถามอันนี้นิดนึงวันนั้นที่หนูไป story กับประชาชนอะมีน้องในแก๊งหนูไปถามแอดมินแล้วแอดมินบอกว่าประชาชนสามารถรวมกลุ่มกี่คนก็ได้มาตีแก๊งแก๊งหนูมี25คนถ้าประชาชนเขาไปรวมกันแบบ20 30 40คนนี้หนูก็ต้องรับสภาพทั้งๆที่เขาเป็นคนเปิดเงี้ยเหรอพี่ ได้ยินปะ ฮัลโหลฮัลโหลหัวลาย
เออพี่ไว้
ตามมัน
เขาได้ยินหนูไหมอะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
นี่ครับได้ยิน
อ่ะอันเนี้ยคือหนูข้องใจมากเลยอันเนี้ย เพราะแบบวันนั้นอะคืออ่ะเอาตรงๆนะคือน้องอะมันก็อาจจะไม่รู้ว่ามันทำได้แต่ถ้าน้องมันทำขึ้นมานี่คือแก๊งหนูโคตรเสียเลยนะที่มันเป็นคนเปิดหนูอะ
สัตว์แอดมินเงียบเลยเฮีย เฮ้ยแอดมินอย่างเงียบดิใจคอไม่ดีไอ้สัตว์
ใจเย็นดิเขาคิดอยู่
พี่ได้ยินได้ไงอันนี้เปิดวงกระซิบแล้วนะ เออ พี่ตาก็หูดีเกิน
ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าตอนเนี้ยคือเมืองเราไม่มีสภาผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะการที่มันเราจะโดนเขาเรียกว่าอะไรอะโดนลุมหรืออะไรเงี้ย ผมว่ามันเกิดขึ้นได้ครับแต่อนาคต มันจะมีระบบมารองรับในเรื่องพวกนี้ ซึ่งตอนเนี้ย มันยังไม่มีระบบตรงนั้นผมว่าสมมติถ้าแก๊งหนึ่งมีเรื่องกับแก๊งสองก็สามารถโดนแก๊งสามแก๊งสี่มาลุมได้เหมือนกันนึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดใน way แบบว่าประชาชนรวมตัวเยอะกว่าแก๊งแล้วมาตีเราเนี่ยผมว่าเราเป็นแก๊งผมว่าเราน่าจะมีวิธีการเล่นอยู่แต่อนาคตมันจะมีเกี่ยวกับระบบนี่แหละที่ผมถามพี่ดำมา รวมถึงประชาชนนั่นแหละข้อด้อยของประชาชนเลยก็คือการกดยาก็น่าจะเห็นกันแหละถ้าปั๊มยามันก็ต่างกันแล้วอะ
เอาจริงในมุมผมประชาชน50ไม่น่าสู้แก๊ง25คนได้
อืม
อันนี้ตรงๆเลยนะผมว่าสู้ไม่ได้ แต่ถ้า tier อาวุธยังเป็นปากฉลามอยู่ ผมว่าสู้ได้ประชาชนสู้ได้แต่ถ้าเป็น tier มีดประชาชนสู้ไม่ได้แน่นอน เป็น tier มีดหรือไม้พูขึ้นมาประชาชนน่าจะแทบสู้ไม่ได้เลย
ก็เดี๋ยวมันจะมีระบบ เขาบอกผมว่ามันเป็นระบบ ranking อะไรประมาณเนี้ยที่เกี่ยวกับในเมืองซึ่งต้องรออัปเดตก็น่าจะมาแบบจัดการในเรื่องของแบบ การเล่น story ต่างๆด้วยของแต่ละแก๊งอะไรเงี้ยครับ
โอ้ประชาชนรวมตัวกัน40-50 คนยากครับยากจริง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มา40-50จริงว่ามึงขึ้นแก๊งได้เปรียบกว่าเยอะ ขึ้นแก๊งก็ลุมได้เหมือนเดิม ที่นี่ไม่มีสภา ลุมได้เหมือนเดิม
โอเคงั้นไม่น่าจะมีอะไรครับทั้งหมดผมว่าน่าจะประมาณนี้ส่วนใครมี feedback มีข้อเสนออะไรคือมาที่นำการแล้วก็มาเสนอได้เลยครับเกี่ยวกับ gameplay ต่าง
ๆอยากรู้ว่าทีวีจะปล่อยเช่าเมื่อไหร่ครับ
ๆนี่ไอ้ถามเนี่ยหัวเหลืองเลย
นานแล้วครับ
เอ้าก็บอกให้ไปคิดราคาไม่ใช่หรือมันจะเกี่ยวกับฉันเลยฉันลงมาให้หมดแล้ว
อ้าว ยังไงครับนี่
ควรราคาเท่าไหร่ดีงี้อะคุยอะไรเนี่ย
ชั่วโมงละ50,000นะ
ถ้างั้นก็เอาเก็บไว้นั่นแหละชั่วโมงละ50,000นะ
เอามันก็ไม่เอาอีกอ่ะ
โอ้มันก็แพงโพสชั่วโมงละ50,000จะบ้าหรือไง
เดี๋ยวผม
แสนไม้ละแสน
ผมลองคิดแล้วลองมาเสมอแล้วเวลาเสียเอาไหนจ่ายละไม้ละแสน
เอาเหรอ
ไม่ลองคิดว่าเวลาโต๊ะแตก
เมื่อไหร่ชั่วโมงละ30,000นะชั่วโมงละ30,000นะ
เดี๋ยวขอผมไปเดี๋ยวทบทวนแล้วเดี๋ยว
เอา
มาถก
ผมว่านะผมว่าทีวีเอากองไว้นั่นแหละเอากองไว้นั่นแหละทีวีอ่ะ
เอางี้ผมว่าพี่ลอง
เดี๋ยวผมไป
เสนอมาก็ได้ว่าแบบควรราคาประมาณไหนแล้วเดี๋ยวผมมาเคาะกันอีกที
ได้ครับ
แต่ว่าส่วนฝั่งผมเดี๋ยวผมจะเคาะเวลากันด้วยว่าคนแบบเท่าไหร่
เดี๋ยวผมลองคำนวณดูก่อนมันอยู่ที่แบบเกิดผมเช่าไป4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะแม่งเงียบ
ก็เจ๋งอีก
ใช่หรือว่าผมเช่าไปวันนึง
อาจจะมีราคาเหมาอะไรอย่างงี้
เป็นวันที่ผมโดนอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างเดี๋ยวขอลองคำนวณดูอีกทีก่อนว่า เราไหวไหมเท่าไหร่แล้วก็ เราจะได้ประมาณเท่าไหร่
เอ้ยนายกครับนายกได้ลองชนรถตำรวจดูไหมครับ แข็งเป็นหินเลยนะครับ มันชนไม่กระเด็นเลยอะ เมื่อวานผมชนกันที่เรเบลคือรถผมพังเองเลยอะรถมันนั่งอยู่ที่เดิมเลยอะไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยวผมไป test ให้ แต่ว่าเพิ่งปรับมาด้วยเดี๋ยวผมไป test ให้ แต่ว่าในเลเวลตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับถ้าเคอร์ฟิวผม
หมายถึงเอารถชนรถนะไม่ใช่เอารถตำรวจชนกำแพง
นึกออกครับว่าหมายถึงว่าเรา bump
การ bump ไม่ไป bump ไม่ขยับ bump ไม่ขยับ
มัน bump ไม่ค่อยขยับอ่ะรถตำรวจอ่ะ
นะครับได้
นั้นก็ไม่น่ามีอะไรครับขอบคุณครับ
งั้นก็น่าเรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ ที่มาแสดงความคิดเห็นกัน
ควรประชุมบ่อยๆนะครับ แนะนำเลย
ได้ผมก็คิดอยู่
อันนี้แนะนำเลยครับ
มีอะไรอัปเดตที่มันใหญ่ๆผมก็อยากให้รับรู้
ควรเรียกแก๊งคุยบ่อยๆนะครับ นายกครับพูดก็พูดเถอะ
ได้ครับได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนายกครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับเชิญครับผม
ครับ
เดี๋ยวชั้นนี้เร็วๆนี้น่าจะแบบมาเจอกันบ่อยขึ้นเนี่ยเดี๋ยวตอนมาเจอกันเดี๋ยวประชุมเลยทีเดียวไงพี่วัน
ฝากด้วยนายกเหนื่อยหน่อยขอบคุณมากครับนายก
แต่เอาคนที่มีประโยชน์ก็น่าจะมีแค่แดกกับไว้แหละอีกตัวแม่ง
ไอโดใช่ป่ะเขาพูดถึงไอโดใช่ไหม
พูดถึงมึงไงไอ้สัตว์
ป้ามามีตอมอ
พี่ต้าทางนี้พี่
จีนไปรถพี่เลย รถเขียวไหนวะ
อยู่นี่พี่อยู่นี่
อ๋อ ลืมถามทำไมแบบ ด้วยจำนวนคนที่ยังไม่เยอะเท่าไหร่เมืองไม่เต็มแต่ section เต็มเข้าใจทำไมบางทีมันมีอาการหน่วง แบบที่มันไม่น่า
มันเกิดจากการที่คนมารวมตัวกันเลยพี่ นี่คนก็แอบรวมตัวเยอะอยู่นะ
เราคุยกันเองอะคุยกันแบบ